ไต้หวันส่งออกถั่วแระผ่านมา ห้าสิบ ปีแล้ว ศูนย์ปรับปรุงพืชนครเกาสง หน่วยงานภายใต้คณะกรรมการการเกษตร แถลงในวันที่ สิบสาม ว่าได้พัฒนาเครื่องดื่มถั่วแระที่มีคุณประโยชน์เฉพาะ โดยนำเอาถั่วที่มีตำหนิรูปลักษณ์ไม่สวย ผ่านกรรมวิธีฟรีซดราย บดเป็นผงเพื่อใช้ชงเป็นเครื่องดื่ม ที่มีคุณค่าอาหารเข้มข้นสูง ประกอบด้วยโปรตีน เลซิติน เส้นใย และที่สำคัญคือไม่มีคอเลสเตอรอล ศูนย์ปรับปรุงพันธุ์พืชชี้ว่า ถั่วแระไต้หวันส่งออกไปญี่ปุ่น มากเป็นอันดับหนึ่ง แซงหน้าจีนและไทยติดต่อกันเป็นปีที่ สิบสอง ในปี สองพันสิบเก้า ส่งออก สองพันหกร้อยสิบ ล้านเหรียญไต้หวัน สูงสุดในรอบ ยี่สิบเก้า ปี ปกติถั่วแระที่มีตำหนิจะถูกแกะออกจากฝักเพื่อขายในรูปของเม็ดถั่ว
以毛豆仁来讲，它
แต่หากนำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม
的价格大概一公斤六十块哦。
จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ล้ำค่าราวกับทองคำ
那不到外销毛豆荚
ไต้ซุนฟา หัวหน้าศูนย์ปรับปรุงพืชบอกว่า
那个价格，目前外销毛豆荚大概是
เม็ดถั่วแระราคากิโลกรัมละหกสิบเหรียญไต้หวัน
六十五块到七十五块之间哦。
ขณะที่ถั่วแระฝักราคาส่งออกกิโลกรัมละหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า
那这个部分就是，如果你做成冻干燥的这个产品的话，
เหรียญไต้หวัน
它大概一公斤的成本
เมื่อนำถั่วแระมีตำหนิ
可以到到达那个一公斤一千五百块左右。
ผ่านกรรมวิธีฟรีซดรายบดเป็นผง จะมีมูลค่ากิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไต้หวัน ศูนย์ปรับปรุงพันธุ์ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้แก่ผู้ประกอบการ คาดว่าในแต่ละปีถั่วแระมีตำหนิ หนึ่งหมื่นสองพัน ตัน จะถูกนำมาแปรรูปเป็นผงเครื่องดื่ม สร้างมูลค่าตลาดนับร้อยล้านเหรียญไต้หวัน นอกจากส่งไปญี่ปุ่น ยังมุ่งตลาดสิงคโปร์ยุโรปและอเมริกาด้วย
除了日本之外，我们认为应该欧美市场也会有兴趣，因为
ผู้ประกอบการหลิวซูหวาบอกว่า
其实美国跟欧洲现在吃毛豆的数量也非增加了非常非常的多。那
นอกจากตลาดญี่ปุ่น พวกเราเห็นว่ายุโรปอเมริกาก็น่าสนใจ
对于他们来讲，他们会认为它是一种，他们对于毛豆认知，他们认为是一种super food。
พวกเขามีการกินถั่วแระเพิ่มขึ้น เพราะเห็นว่า ถั่วแระเป็นซุปเปอร์ ฟู้ดเพราะฉะนั้นเป็นตลาดที่มีศักยภาพ
所以其实我认为在欧美市场也非常有开创的可能性。
ศูนย์ปรับปรุงพืชชี้ว่าในอนาคตจะมีการจดทะเบียนผงเครื่องดื่มถั่วแระเป็นอาหารบำรุงสุขภาพ รายงานโดยแสงชัยกิตติภูมิวงศ์ทีมข่าว Rti Thai ไต้หวัน